อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่โลกหลากสี วาระพิเศษในเดือนรอมฎอน ซึ่งเราได้รังสรรค์สาระดีๆ ทั้งองค์ความรู้หลักคำสอน หลักการปฏิบัติ รวมถึงการดำเนินชีวิตของตัวเองในเดือนรอมฎอน นั่นก็คือครูอัชรอฟ พฤกษารัตน์ เราจะพบกับครูหนุ่มผู้มากประสบการณ์ ครูหนุ่มจากรั้วปะเนาะบ้านตาล จังหวัดนครศรีธรรมราช ศิษย์เก่าแห่งลุ่มน้ำนายจากรั้วมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรประเทศอียิปต์ เรามาทำความเข้าใจความหลากหลายของความเชื่อไปพร้อมกันนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับขอสวัสดีและก็ขอสลามนะฮะเพื่อนๆนะฮะที่ติดตามโลกหลากสีนะฮะอยากจะนำเสนอว่าโลกหลากสีจะมีวาระพิเศษนะฮะเนื่องจากเดือนรอมฎอนกำลังจะมาถึงพวกเรา นะฮะ วาระของเดือนรอมฎอนนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่พวกเราจะต้องทำความเข้าใจนะฮะทั้งมิตรสหายมุสลิมและก็เพื่อนๆต่างศาสนิกนะฮะถ้าหากว่าอยากจะเข้าใจว่ารอมฎอนมุสลิมมีวิถีชีวิตยังไงนะฮะ แต่ละคนถือศีลอดเนี่ยทำไมถึงต้องถือศีลอดและมันสำคัญยังไงกับพวกเรานะฮะผมแนะนำว่าให้ติดตามโลกหลากสี อี พี สำคัญนะฮะซึ่งเป็นวาระพิเศษของเราที่จะนำเสนอให้กับเพื่อนๆซึ่ง อี พี แรกเราจะนำเสนอในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับและก็ทุกๆวันจันทร์ในช่วงเดือนมีนาคมนะฮะเราจะมีวาระพิเศษของโลกหลากสีซึ่งเราจะมีวิทยากรคนสำคัญของเราก็คืออาจารย์อัชรอฟนะฮะหรือว่าอาจารย์ชรอฟพฤกษารัตน์นะฮะซึ่งอาจารย์จบจากชะรีอะห์อิสลามียะห์นะฮะจากอัลอัซฮัรนะฮะมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรหรือว่าเรารู้จักในนามนะฮะอัลอัซฮัร University นะฮะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วอาจารย์จะนำองค์ความรู้และก็ความหลากหลายความเข้าใจต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะฮะก่อนที่จะเราไปเจอกับนะฮะวาระพิเศษในเดือนรอมฎอนอยากให้ทุกคนรู้จักและก็พบกับอาจารย์อัชรอฟครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ขอเรียนเชิญนะผม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะซีมซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีมวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะซีมร็อบบิยัสซิรวะลาตุอัสซิรอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอความสันติ ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่ท่านอาจารย์อับดุลเราะห์มานและก็ตลอดจนถึง พ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ร่วมรับฟังผู้ที่ศรัทธา ศาสนาอิสลามและก็ ต่างศาสนิกทุกท่านนะครับที่รับฟังรับชมรายการของพวกเรานะครับ แน่นอนเหลือเกินว่ารายการโลกหลากสีนะครับ
ครับ
เป็นรายการที่นะครับสร้างสรรค์รังสรรค์สิ่งดีๆสู่สังคมนะครับ เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับทีนี้นะครับ ในช่วงของ เอ่อ เดือนรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงนั้นนะครับ เราเล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับ
ครับ
ที่จะให้ความรู้ทบทวนความรู้ไปพร้อมๆกันในเรื่องราวของการถือศีลอด หรือเรื่องราวของกิจกรรมอะมานต่างๆ ที่เราจะประกอบคุณงามความดีในช่วงที่เต็มไปด้วยความสิริมงคลนั้นนะครับ เราจะ เตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะต้อนรับเดือนรอมฎอนที่กำลังจะก้าว ก้าวย่างเข้ามาถึงพวกเราอินชาอัลลอฮ์นะครับ เพราะในช่วงนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องดุอาให้มากๆ นั่นก็คืออัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีรอญะบินวะชะบานะวะบัลลิกนารอมฎอนนะครับ นี่คือ ช่วงที่พิเศษนะครับ ฉะนั้นเป็น เอ่อ เมื่อ เมื่อช่วงพิเศษเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ แน่นอนว่าโลกหลากสีของพวกเราก็ จึงเล็งเห็นนะครับ ที่จะมอบเรื่องราวพิเศษเหล่านี้สู่สังคม เพื่อสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายนะครับ ดังนั้นผู้ที่อยากรู้เรื่องราวเหล่านี้นะครับ โปรดติดตามพวกเราได้นะครับ ใน โลกหลากสีนะครับ เพื่อที่จะทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันครับ วันนี้ก็
อืม
ไลตอฟีกครับ
ครับ ครับผมก็ขอบคุณนะฮะนี่คืออาจารย์อัชรอฟของเรานะฮะซึ่งอาจารย์ได้สอนอยู่ในเขาเรียกว่าโรงเรียนหรือว่าปเนาะบ้านตาลนะฮะซึ่งเป็นตักศิลาที่ค่อนข้างที่จะสำคัญและก็มีชื่อเสียงในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะเป็นผู้นะฮะโรงเรียนแห่งนี้เปรียบเสมือนกับแหล่งอบรมบ่มเพาะนะฮะและก็ให้ความรู้กับเยาวชนคนหนุ่มสาวมาหลายรุ่นนะฮะและก็ผลผลิตจากโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยทำให้เกิดการหักล้างถางพงทางด้านอวิชชาหรือว่าความรู้ทางด้านศาสนาให้กับชุมชนมุสลิมนะฮะทั่วประเทศ นะครับโดยเหตุนี้เนี่ยด้วยกับความหลากหลายของโลกหลากสีนะฮะเราก็เลยอยากจะนำเสนอเฉดสีแห่งรอมฎอนนะฮะซึ่งเป็นวาระสำคัญที่เราอยากจะนำพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะมาพบกับ วาระพิเศษเหล่านี้ซึ่งเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์และก็ทุกๆวันจันทร์ในช่วง เดือนมีนาคม นะครับเวลา สองทุ่มสิบนาทีโลกหลากสีจะรังสรรค์ดีๆให้กับพวกเราผ่านวิทยากรก็คือครูอัชรอฟนะครับด้วยเหตุนี้ฝากให้เพื่อนๆทุกคนติดตามครับผมขอบคุณมากครับผมวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ